รามเกียรติ์ตอนที่ 72 พิเภกสวามิภักดิ์พิเภกผู้ซึ่งถูกทศกัณฐ์ผู้เป็นพี่ชายขับออกจากเมืองนั้น ได้เดินทางออกนอกพระนครลงกามาตามลำพัง ด้วยหัวใจที่รันทด พระโหราแห่งนครลงกาย่ำเท้าไปอย่างเคว้งคว้าง มองไม่เห็นหนทางข้างหน้าของตนเอง แต่ละย่างก้าวพิเภกก็คิดใคร่ครวญว่าจะเอาอย่างไรต่อไปดี
โอ้ว่าอนิจจา ตัวเราจะบ่ายหน้าไปพึ่งผู้ใดได้ ไม่ว่าสุริยวงศ์องค์ไหนก็ล้วนอยู่ใต้อำนาจพญาทศกัณฐ์ทั้งนั้น มองไปก็เห็นแต่ความทุกข์จะได้มีสุขอีกไหมหนอ เราคงต้องม้วยชีวันอยู่ในป่าเป็นแน่แท้ เสียแรงที่เกิดมาในวงกษัตริย์อันเป็นวงพรหมที่ยิ่งใหญ่ กลับต้องมาตกระกำลำบากน่าอนาถเช่นนี้
พิเภกเดินพลางก็คิดไปพลาง จนกระทั่งถึงชายฝั่งพระสมุทรจึงได้หยุดอยู่ที่เชิงเขา แล้วเริ่มตรวจดูดวงชะตาของตนเอง
พฤหัสนั้นจรมาต้องจันทร์จะให้โทษเพียงจากถิ่นฐานแต่ไม่ถึงชีวิตจะได้ผู้อุปถัมภ์สำคัญ เช่นนั้นหรือ ฮึ ไหนดูสิ
พิเภกผู้คือเวสสุยานเทพบุตรมาจุติ และได้รับแว่นแก้ววิเศษจากพระอิศวรให้มาเป็นดวงตาซ้ายขวา จึงได้มองเห็นว่า
โอ้พระผู้นั้นคือองค์นารายณ์พระองค์ทรงมาตั้งทัพอยู่ที่อีกฟากหนึ่งทางทิศเหนือ
เมื่อทราบดังนั้นจิตใจของพิเภกก็ชุ่มชื่นขึ้น แล้วจึงได้เหาะข้ามมหาสมุทรตรงไปยังเขาคันธกาลาเมื่อไปถึงจึงได้ร่อนลงตรงเนินทรายที่ชายป่า แล้วดันด้นบุกป่าข้ามห้วยข้ามเหวไป
หนทางช่างยากลำบากกันดารเสียจริง เสียแรงที่เกิดมาในวงพรหมสืบสายมาจากท้าวสหบดี ครั้งนี้เรานั้นหมดที่พึ่งเสียแล้ว ตัวเราผู้ถือความสัตย์สุจริต มิเคยแม้นจะอิจฉาญาติมิตร ขอเทวันช่วยดลบันดาลให้ได้พบองค์พระศรีกรด้วยเถิด
พิเภกพร่ำพลางก็เดินลัดเลาะมาในป่า จนกระทั่งมาเจอกองลาดตระเวนของนิลเอกเข้า นั่นยักษ์ที่ไหนเดินร้องไห้ออกนามองค์นารายณ์เสียด้วย พวกเราเข้าไปจับตัวเอาไว้ แล้วทหารวานรจึงได้วิ่งไปล้อมหน้าล้อมหลังจับตัวพิเภกเอาไว้ พญาพิเภกก็ตกใจจึงได้ถามว่า
ดูก่อนทหารวานรท่านมาจับตัวเราด้วยเหตุใด และจะฉุดคร่าเราไปไหนกันนี่ช่างบังอาจหยาบช้านักหนา เราทำสิ่งใดผิดจงบอกมา
นิลเอกจึงได้ตอบว่า เว้ยเว้ยเจ้ายักษ์พาลเรานี่เป็นทหารองค์นารายณ์บัดนี้พระองค์จะยกพลไปปราบยักษ์ที่นครลงกาท่านเป็นพวกเดียวกับยักษ์เราจะจับตัวท่านไปถวายพระรามพิเภกได้ยินชื่อพระรามก็ดีใจด้วยสมคิด
ดูก่อนทหารพระนารายณ์เรานี้ไม่ใช่ศัตรู เรามาด้วยใจสุจริต ขอพวกท่านได้พาเราไปเฝ้าพระองค์ด้วยเถิด เรานี้จะถวายตัวรับใช้ไปจนกว่าชีวันจักบรรลัย
นิลเอกจึงได้พาตัวพิเภกไปพบกับพญาสุครีบ สุครีบถามว่า
เว้ยดูก่อนยักษ์สี เจ้านี้มาแต่บ้านเมืองไหนมีนามว่ากระไร เป็นเผ่าพงผู้ใดหรือนี่ และเหตุใดจึงได้โศกเศร้าจาบันออกนามพระอวตาร เจ้าประสงค์สิ่งใดหรือจึงได้บุกมาไม่ได้กลัวตายดังนี้
พิเภกจึงได้เล่าเรื่องราวที่ถูกทศกัณฐ์ผู้พี่ชายขับออกจากเมืองให้ฟัง
ตัวข้านี้มองไปทางใดก็มิเห็นจักมีผู้ใดเป็นที่พึ่งได้ จึงได้ตั้งใจถวายตัวเป็นข้าพระนารายณ์
พญาสุครีบนั้นได้ซักไซ้ไล่เลียงพิเภกเสียจนสิ้นความแคลงใจ แล้วจึงได้ไปเข้าเฝ้าพระรามพร้อมกับหนุมาน นิลพัทองคตชมพูพานและวานร18มงกุฎ
แม้นพระองค์มิทรงเมตตาอสุราผู้นั้นว่าจักถวายชีวันพระเจ้าข้า
พระรามจึงตรัสว่านิลเอกท่านจงไปพาตัวพิเภกเข้ามาที่นี่เถิดเราจักดูท่วงทีของขุนยักษ์เมื่อพิเภกเข้ามาหมอบเฝ้าแล้วพระรามพินิจดูขุนมารแล้วจึงตรัสว่าดูก่อนพิเภกเรานี้ยังสงสัยในคำท่านว่าอันว่าพี่น้องร่วมท้องที่รักใคร่กันมาจักมาลงโทษกันถึงเพียงนี้ด้วยข้อความแต่เพียงเท่านี้ก็ผิดที่หรือท่านจักแซงแต่งอุบายมาไหนลองว่าไปตามจริงสิแล้วพญาพิเภกจึงได้เล่าเรื่องราวให้พระรามฟัง พระรามได้ฟังแล้วก็นิ่งตรึกตรองแล้วจึงได้ถามเสนาอมาตย์น้อยใหญ่ว่าบัดนี้อสุรีผู้นี้หนีภัยมาและตั้งใจมาฝากชีวิตกับเราตัวขุนยักษ์นั้นรู้วิชาโหราแต่ทว่าก็เป็นอนุชาของทศกัณฐ์เราควรจะเลี้ยงขุนยักษ์เอาไว้หรือไม่ควรเลี้ยงไว้พวกท่านเห็นเป็นประการใดเหล่าเสนาวานรประชุมกันแล้วจึงได้ทูลว่า
อันว่าพิเภกขุนมารนั้นได้ให้การยืนยันมาตั้งแต่ต้น
เหล่าข้าบาทนั้นมีความเห็นว่าน่าจะผิดใจกับพี่ชายจริงๆจึงได้หนีมาหาโดยสุจริตด้วยกลัวตายมิน่าจะเป็นกลอุบายพระเจ้าค่ะแต่ถึงกระนั้นก็ยังนับว่าเป็นพวกศัตรูจะให้วางใจเสียทีเดียวก็มิได้ เห็นสมควรให้ทำสัตย์สาบานไว้แล้วจึงค่อยเอาไว้ใช้ในยามสงคราม หากแม้นมิจงรักภักดีจะยากไกลที่จะล้างชีวีให้มรณาแต่หากสุจริตซื่อตรงก็จะได้ไว้ปรึกษาในการสงครามภายหน้าพระเจ้าข้า
พระรามได้ฟังก็ดังมีทิพวารีมาเจือใจจึงได้มีบัญชาว่าพญาสุครีพท่านจงนำศรพรหมาสตร์สงน้ำตั้งไว้เป็นประธานแล้วให้พิเภกทำสัจวาทีพิสถานตามขนบธรรมเนียมโบราณต่อหน้านายทหารทั้งหมดสุครีพจึงได้ถวายบังคมเชิญพระศรมาวางไว้บนพานแก้วทูลขึ้นเหนือเศียรแล้วจึงนำพิเภกไปยังที่ประชุมวานรใช้น้ำหอมใสสะอาดสงพระแสงศรพรหมาสตร์แล้วให้พิเภกถวายสัตย์พิเภกกราบลงด้วยใจที่ยินดีแล้วตั้งสัตย์สาบานว่า
ขอเหล่าเทวดาผู้สถิตอยู่ในทุกสถานทั้งหกชั้นสวรรค์วิมานจงเป็นพยานหากแม้นข้ามิซื่อตรงต่อองค์พระนารายณ์เข้าพวกด้วยหมู่พานหรือมีจิตคิดคดแซงทำอุบายมาก็ขอให้พระแสงศรสังหารชีวีของข้าเสีย
แล้วพิเภกจึงรับพระพิพัฒน์สัตยาขึ้นจบเนื้อเศียรแล้วดื่มกินทำให้สุครีพนั้นสิ้นแคลงใจจึงได้เอ่ยว่า
ดูก่อนพิเภกตัวท่านนั้นเป็นน้องเจ้ากรุงลงกาเป็นวงพรหมส่วนเรานั้นเป็นอนุชาของพาลีครอบครองนครขีดขินเป็นเชื้อสายพระอาทิตย์อันยิ่งใหญ่ศักดิ์ของเรานั้นเสมอกัน เราทั้งสองได้รองธุลีบาทองค์พระนารายณ์โดยตั้งในสัตย์ในธรรมจะให้เป็นเกียรติไปตราบชั่วกาลปวสานจักฉลองบาทในการยุทธไปจนกว่าจะสิ้นชีวิตเราทั้งสองนั้นควรเป็นสหายร่วมชีวา ครองความสัตย์นี้ไปด้วยกัน
พิเภกนั้นยินดีเป็นอย่างยิ่งจึงได้กล่าวว่า
ที่ท่านว่ามานี้ตัวข้ายินดียิ่งนักมิเสียทีที่ตั้งใจมารองเบื้องบาทเราทั้งสองจะภักดีและสุจริตกันไป
แล้วสุครีพและพิเภกจึงได้ตั้งสัตย์สาบานเป็นสหายร่วมชีวาท่ามกลางเหล่าทหารวานรพิเภกนั้นพิจดูกองทัพของพระราม
ล้วนเหล่ากระบี่วานรบางตนประดับกายด้วยแก้วเก้าประการเขี้ยวเพชรสังวานกันเจียกจรพื้นเพน่าจะเป็นวานรอันเรืองยศเสนี18มงกุฎล้วนมีเครื่องทรงแพรวพรายกองทหารจำนวนมากมายสุดจะนับ
แล้วพิเภกจึงได้เอ่ยกับสุครีพว่า
อันทหารของพญาทศกัณฐ์ล้วนมีฤทธิ์และกล้าหาญปราบมาแล้วทั้งหกห้องฝาบาดาลอันทหารวานรนั้นเล่าศักดาเดชเป็นไฉนข้านี้เคยเห็นแต่เดชของหนุมานเมื่อครั้งไปลงกาเท่านั้น
อันโยธาวานรทั้งสองนครนี้ล้วนสามารถเอื้อมพระอาทิตย์ปลิดดวงดาวดวงเดือนได้ชมพูพานและหนุมานนั้นองค์อิศวรได้ทรงประทานพรไว้ให้มีศักดาดังดวงพระสุริยันผู้ใดฆ่ามิตายส่วนพญาวานรและพลนิกรน้อยใหญ่นั้นก็เลื่องชื่อในฤทธิ์อันเกรียงไกรแต่ละตนล้วนใจทรหดอดทน มาดแม้นถึงม้วยมรณาหากพระพายพัดมาต้องเส้นขนก็จะฟื้นคืนชีวิตเป็นดังนี้แล้วหมู่ยักษ์หรือจักทานฤทธิทหารวานรได้ ท่านจักสงสัยไปใหญ่พระอิศวรท่านสั่งให้มาเกิด <laughs>
ว่าแล้วทั้งสองสหายและหัวหน้าวานรจึงได้พากันกลับไปยังพลับพลา เมื่อมากันครบต่อหน้าพระรามแล้วพระรามจึงได้ถามพิเภกว่าท่านพิเภกอันว่าพลในนครลงกานั้นมีมากน้อยสักเพียงใดหากเราจะยกพลเข้าหักเอาด้วยกำลังฤทธิ์จักได้หรือไม่
ขอเดชะอันพลในลงกาธานีนั้นผลที่จักคณนาได้พระเจ้าค่ะมีมากกว่าวานรในทัพของพระองค์แต่ละตนล้วนว่องไวเชี่ยวชาญชำนาญยุทธล้วนแปลงกายหายตัวได้อีกทั้งยังสามารถดำดินเหาะเหินเดินสมุทรหากจะหักเอาด้วยกำลังฤทธิ์นั้นข้าพระองค์ก็สุดที่จักประเมินได้ด้วยว่ายังไม่เคยเห็นฤทธิ์ของทวยหารวานรของพระองค์จึงไม่รู้ที่จักประมาณฝีมือกันพระเจ้าค่ะ
พระรามได้ฟังจึงสั่งว่าบุตรพระอาทิตย์ท่านจงนำทหารออกไปที่ริมเนินพระสมุทรและสำแดงฤทธิ์ให้พญาพิเภกเห็นศักดาเถิดสุครีพรับพระบัญชาแล้วจึงได้พากันออกไป เหล่าทหารจากทั้งสองนครต่างก็ดีใจที่จะได้สำแดงเดชเสียที พากันโห่ร้องเสียงกึกก้องไปจนถึงสวรรค์ชั้นดุสิต แล้วเริ่มสำแดงฤทธิ์นิมิตกายเหาะเหินเดินอากาศขึ้นไปช้อนเอาดวงอาทิตย์ บ้างก็เหยียบเขายุคนธรส่วนแขนนั้นเหนี่ยวเขาพระสุเมนเอาไว้ บางตนเอาทิพพิมานมาวางไว้ในมือ บางก็แทรกแผ่นดินลงไปจับพญานาคขึ้นมา บางก็ทำให้เกิดลมบรรลัยการพัดไปทุกทิศ บางก็นิมิตกายเป็นดาวตกสาดลงมาจากท้องฟ้า บางก็ดำไฟแล้วผุดขึ้นที่เขาพระสุเมน บางก็ทำสีหน้าแปดกร บ้างเดินน้ำดำสมุทรจับปลาอานนท์ขึ้นมาขี่ บางก็ไปถึงวิมานฉิมพลีจับเอาครุฑลงมา บางก็ช้อนเอาเขาจักรวาลเหาะทะยานขึ้นฟ้าไป บางก็ทำเสียงเปรี้ยงปร้างแล้วฝนก็เทลงมา บางก็ง้างยกภูเขาไปทิ้งจนศิลานั้นแตกกระจายไปทั่ว เสียงดังกึกก้องเกิดประกายไฟขึ้นบนท้องฟ้า ฝ่ายทศกัณฐ์ซึ่งกำลังเสด็จออกหมู่มุขมนตรี ก็ได้ยินเสียงกัมปนาทนั้นเช่นกัน
เกิดเหตุใดขึ้น เหตุใดจึงมืดมัวไปทุกทิศ และแสงแปลบปลาบบนท้องฟ้านั่นแสงอะไร
แล้วตามมาด้วยก้อนหินที่ตกลงมาเกลื่อนกลาดหน้าพระที่นั่ง กระไรกันนี่ ทศกัณฐ์ออกมาพิจารณาดูแล้วจึงมีบัญชาว่า
อัศจรรย์วันนี้ดูประหลาดนัก เสนาสุกรสารท่านจงไปดูให้รู้ประจักษ์ตาว่าเกิดสิ่งใดขึ้น
เสนาสุกรสารรับราชโองการ แล้วจึงถวายบังคมทูลลาออกมา สุกรสารเหลือบซ้ายแลขวา มองดูไปทั้งแปดทิศก็ได้เห็นว่า
เกิดเหตุข้างเบื้องบูรพา
แล้วสุกรสารจึงได้นิมิตกายเป็นอินทรีเรี่ยวแรงดั่งราชปักษี บินขึ้นฟ้าข้ามมหาสมุทรไป
รามเกียรติ์ในหลาย ๆ ตอนที่ผ่านมานะคะ จะพูดถึงเรื่องทิศค่ะท้ายคลิปนี้ก็จะไล่ทิศทั้ง8ให้ฟังนะคะ เริ่มจากบนสุดเลยนะคะ ตามเข็มนาฬิกาค่ะ อุดรคือทิศเหนือนะคะ อีสานทิศตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ บูรพาทิศตะวันออก อาคเนย์ตะวันออกเฉียงใต้ ทักษิณทิศใต้ หรดีตะวันตกเฉียงใต้ ประจิมทิศตะวันตก และพายัพทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะคะ อย่าลืมช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ แล้วพบกับมีเรื่องเล่าได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ